ไหนกันเรามาแล้ว
มาดิเฮ้ยมันสไลด์คีปมาข้ามเลย
มาแล้วมาแล้ว
เทสอย่างนี้เทสอย่างนี้ เจอควันกูเจ็บอยู่เนี่ย โอ้ยเย้ย
โอ้โหเหี้ย
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
แฟด
แฟดมารับพายุ
นั่นน่ะสิ
ของจริงวะ มังกรโดนไปแล้วเออ
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ เป็นเหี้ยกันนี่เหี้ย
เฮ้ยมันเถื่อนอยู่วะโย แต่ไม่น่าสู้โยมาได้
แบกด้วย
เหี้ย
เอาเหี้ยไปทู่เหี้ย
หกศูนย์เฮียโคตรไวอ่ะ
โอ้โห
แรงแล้วเนี่ย ไหนลองชี้ดูดิโอ้ยแรงว่ะ
สัตว์ เหี้ยแรงโพ่ ลองคืออื่นนู้นเหี้ย
เฮ้ยแรงแรงแรงจริงนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ยฟีวะ
อุ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้ว
มันจะยกสองคนล็อกหลบได้
สัตว์
โอ
เฮ้ยได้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 
้ เฮีย
ปังเออ โอ๊ย ใครดูนู่เฮียนี่ดิ เฮ้ยทำอะไร
ไม่ได้มาหนาหมดไอ้เอ้ามันทำเหี้ยอะไรวะเอ้า สวย
ทำอะไรได้ เฮ้ยเจ๊ เฮีย
เฮ้ย
เฮียตัวลบเฮ้ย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 มาแล้ว
เฮ้ยโย ไอ้เหี้ยข้างหลัง
พีวิ่งไป
โอ้โห อากาลีอากาลีช่วยกูด้วยอากาลี
มันโหนกระแพงตามมาแล้วไอ้เหี้ย อ่ะกะลีทำอะไรอ่ะ
โอเคมันไม่ตามกูละ
กูมาแล้วกะลิ โอ้โหเดินตรงเลย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยทารอนเกิดอีกตัวนึงแล้ว
โอ้
<laughs>
เหี้ย
โอ้ยโอจะโดนทารบอลเลยเบอร์ตาย ฟึบ อือ
โห
กูวี่ดาเมจเลยยิงอ่ะ สองรีแบนมา เฮ้ยได้กูลงไป
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยเลือดเด้ง คิดเลือดมันเด้งเยอะจังวะ
เฮีย
อ๋อมันกดดิงเกอร์เอ้ยกดดิงเกอร์ไอ้เหี้ย
คอมดิงเกอร์เฮดดิงเกอร์มันของไอ้นี่ตั้นไป
ปกติเลือดแต่เฮกดิงเกอร์ ติดปาก
ไปซะมึงอะ
ไอ้เหี้ยกูไปกดเดสตินีอีกรอบเป็นเหี้ยอะไรวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตาย
กะลิยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยัดเคยังไงยังไงเฮ้ยได้นะ
เอ้า เฮ้ยเคเคได้นะ
เฮ้ยต่อได้นะต่อสกิล
เฮ้ย
เอาเรื่องจังวะ
ไม่ใช่พอมันได้สกอร์ดีๆมันกลับมาด่าเรานะไอ้เหี้ย
<laughs>
ก่อนวะ
ว่าสกอร์มันตอนนี้มันก็ด่าเราได้นะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูอีกแล้วแต่มันทำไมกูนึกกลัวสมัยมา เฮ้ย ตุ้มเออ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเลือดเด้ง
ที่มาแล้ว
<laughs>
เอาเอาเปล่าทารอนนี่โอ้ย
เอาไปละเอาไปละไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายละตายละตายมึงละ
ไม่ลงมาใกล้ๆมันวะ เอาเอาเฮ้ยกะทิลุยเดียว
อืมเหี้ยลงไปใกล้ๆมึงคิดดู มึงคิดว่ากูกับมันใครจะตายชัดลงไปใกล้ๆมัน เหี้ย
มันดีวะ
หวังโง่
มาแล้วโย เออกูไม่ได้ยอมแพ้
ยังจะไปต่อ
<laughs> เฮ้ย
เออมีพวกกูอยู่มึงไม่ได้ยอมแพ้กันหรอกเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ทำอะไร
นี่ไง ได้ชุกด้วย มึงจะทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
โคตรจอกโคตรจอก
จอกอันใหญ่เหรอ
จอก
ไป
<laughs> จอกอะไร โง่หมด
โง่
โง่โง่หมด
ซื้อใหม่ดี
<laughs> โง่หมดก็ซื้อเพิ่มดิเนี่ย
เออพ่อกู
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกแล้วบ้าข้าง
แล้วคนโหดคนโหด
เออเป็นไงล่ะมึง
ตายซะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยเริ่มเริ่มเห็นความแรงแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่ทารอน
<laughs>
อุ้ยไอ้สัตว์ แรกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยปัง ปัง เอ ที เอ็ม ได้ของชิ้นแรกแล้ว
<laughs> ดีใจด้วย
ออกลิ้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว เด้อ
อะ
เริ่มแรงแล้ว กูมาแล้ว เฮ้ย ให้กูเล่นก่อน โอ้ย ออกไปปาควันก่อนก็ได้
เฮ้ย
อ้าวอย่าฆ่ากู อืม
ขายไปขายไป
อืมไอ้เหี้ย
โชว์สเต็ปขายให้มันดูสเต็ปขายให้มันดู
ไอ้ไปตายซะ อืมจะได้ไอ้ ว้า
<laughs>
โอ้ยเหี้ย ไม่มีดาวเมจเอ้ยกูได้เกลฟอนแล้วไอ้เหี้ยมามามา
มันมัน
ปุ้ง
อุ้ยแรงแรงแรง
เฮ้ยคนไม่ค่อยแรงเลยวะ
อุ้ยเป็นไงล่ะอุ้ย
เฮ้ย
สัตว์
เหี้ยละ
เย็ดเด้อ ปัง อือโอ้ไม่เข้าเลยเฮีย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮียแล้ว ปัง
แรงแรงแรง
โอ้โหเบาชิบหาย แรงชิบหายเลยเหี้ย
อือมาดิ
โอ้โหเหี้ยไม่มี damage ไม่ damage เหี้ยเลยเลย
ถ้าลอนตอลิงเกอร์แม่งโคตรเกรียนเลยอะ
เฮ้ยเคมึงชม
อยากตายเหรอ
solo queue อะ เอาป่ะเอาป่ะ
ขวัญไม่โดนคือจบ
อยากตายเหรออยากตายเหรออยากตายเหรอ
ขวัญไม่โดนคือจบไอ้เหี้ย
มาดิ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 
เอ้ยแม่
ยูโดลง
จัดการ
แม่
มันไม่ได้ว่ะ
มันเฮ้ยเฮ้ยมันว่าวมันว่าว
มันกอนิเกอร์ว้าวไปแล้ว
โอ้ เฮียไว้นี่หางจุกตูด
damage ที่มีในความเก่งยังมีนะครับ
ความเก่งไม่ได้อยู่ที่หน้าเมจว่ะฝีมือล้วนๆไงเป็นไง
เป็นไงล่ะ ควันพิฆาต
เฮ
โดนลมคีวันตายไปแล้วเหี้ย
ย
ถ้าลอนลมควัน
โคตรโหดเลยจ้า
แม่งสุดโต่ง
เฮ้ยเออมีหน้ากากอีกอันหนึ่งด้วยนี่ว่า
เชื่อสกอร์มึงแม่งเก่งสุดในกลุ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
เออจริง มึงให้กูกูบ้างเลยไอ้สัส กูเฮี้ยสุดแล้วเนี่ย
<laughs>
อย่าให้กูเล่นมั่ง
เออ
เออมาดิมาดิกูไม่ใช่เบาๆด้วย
มึงเอาไพ่ที่แรงสุดของกูไปไอ้สัส
เฮ้ยมันเบิร์ดกูไม่ตายเหรอ
มึงเป็นไงล่ะ
อือเจอควันกูไปดิ
เฮีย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 
ตายห่าแล้ว
พี่ข้างหลัง โอ้เชี่ยไม่ทัน
อะไรกูรอดเลย ไอ้ฟิวกูกลับ
อ้าว
เออเออ
มาช่วยมึงแล้ว สัตว์เอ้ยเหี้ย
ไปไหนวะ มือตีไปไหนมา
กูสูตรแปดแล้วพี่กูจะตามมึงตายแล้วไอ้เหี้ย
กูดีดิ
ไอ้ไหนแม่ง
กูรออยู่
นึกว่าจะเอามาข่ม
ข่มเหี้ยอะไรตอนนี้ดูสกอร์กูที่ข่มเหี้ยอะไร
เฮ้ยเพิ่งจบดีกำลังหนุกเลยเฮีย พี่เคลียร์คลิปเร็ว
มีค่ามัน
เหี้ยพ่อแก
ตัน
โอ้
เฮียไม่
ไป
ย
จบ
ลุย
กำลังสนุกเลยเฮีย
ลุย กำลังสนุก
กูมาละ
ไม่กล้าจบไม่กล้าจบ มันกลัวมันกลัว
อืมกูกูเนี่ย
ว่ามันไม่จบกันหรอกไอ้เหี้ยแม่งมันอยากเล่นกับเราต่อไอ้เหี้ย
มันเห็นเราโหดจัดอะ
ว่าพวกมันอยากเล่นกับเราเชื่อดิมันไม่มันไม่นี่หรอกมันไม่กดมันไม่จบบ้านเราหรอก
โดนเลยอ่ะ
มันอยากฆ่าเราเยอะๆไอ้เหี้ย
เย้ เออ
เย็ดเค พวกเคียเนี่ยกูรู้ อยู่ไหนวะ
เลือกใครมีเลือกใคร
<laughs>
ว้า ครับ
กะลีอาบัน
อือลาเจโอแม่ง
โอ้ยเหี้ย
มาสิเฮีย
Run.
เฮ้ยมาจริง โอ๊ย
เออเอาแล้วเหลือเพราะคนเก่ง
นี่เพราะคนเก่ง
เย็ดเคไม่ยก
ยินโด
เย็ดเฮ้ยยังไงเฮ้ย
เยนโด
เย้
และเธอเป็นคนกดยอม โคตรเทพ
โคตรเทพ
โคตรเทพเลยว่ะ
เกตเวทแม่งหนุกดีวะ
เทพเวท
นี่คือข้อดี
เทพดีมันแค่สั้น
เทพดีทำได้ไงส่วนสิบ สายเก่งสายเก่งไอ้เหี้ย
กูแซงแล้วไอ้เหี้ยสิบสองแล้ว
อิจฉาดิอิจฉา
เหี้ยผมไม่ได้ดูของกูปะวะ
จริง
เออมึงหัดดูของพวกกูด้วยไอ้เหี้ย
หรือจะมาของกูเนี่ย
ๆรออะไรอะ
รอเลยอ่ะก็กูทำไม่ได้
กูก็ทำไม่ได้ อุ้ย ใครคือผู้ถูกเลือก
เบิร์ดกูไม่ตายเลยกูบอกเลย
เจเดอร์ ไปแล้วคนเก่ง
อากาลิเออดูอากาลิตัวอย่างอากาลิไม่บ่นเลย
เออเล่นเงียบๆเนี่ย
เออ คนดีจัดสปักแม่ง
ทำไมมันบอก
มาด่าอะไรตอนในนี่จบเกมแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เบิร์ดกูไม่ตายหรอกเบิร์ดกูไม่ตายหรอก
ว้าว
ไม่ตายดิ
อืมอืมโอ้ย แม่งกูไม่มี damage หรือไงวะ
ว้าว
เหี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยขอเล่นก่อนอยู่เหี้ยไม่เอาแตกสามทาง
เฮ้ยเคเค
ว้าว
วะ ยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเหี้ย
เฮ้ย เออผมก็ชนะ
จีจี
สนุกวะเฮีย